บทที่ 6 แสงสี แสงสีคือแสงที่มีความยาวคลื่นแตกต่างกัน ซึ่งส่งผลให้เรามองเห็นเป็นสีต่างๆ โดยแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีช่วงความยาวคลื่นที่สามารถมองเห็นได้ ในช่วงประมาณ 400-700 นาโนเมตร ซึ่งการที่เรามองเห็นแสงเป็นสีต่างๆ เกิดจากความยาวคลื่นที่แตกต่างกันของแสงนั้นๆ การมองเห็นสีของวัตถุเกิดจากแสงที่สะท้อนออกจากวัตถุและกระทบกับตาของเรา เมื่อแสงที่สะท้อนมีความยาวคลื่นเฉพาะ เราจะรับรู้เป็นสีต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่าแสงสีไหนที่สะท้อนออกมา และแสงสีไหนที่ถูกดูดซับไปจากวัตถุ ตากับการเห็นสี การทำงานของตากับการเห็นสี เซลล์กรวยในจอตามีความสำคัญในการรับแสงสีต่างๆ และแปลงแสงนั้นเป็นสัญญาณประสาทที่ส่งไปยังสมอง เซลล์กรวยมี 3 ประเภทที่ไวต่อแสงสีต่างๆ คือ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้เราสามารถรับรู้และแยกแสงเป็นสีต่างๆได้ สมองจะประมวลผลข้อมูลจากเซลล์กรวยเหล่านี้ และทำให้เรามองเห็นสีที่สะท้อนจากวัตถุต่างๆ การบอดสีคือภาวะที่ไม่สามารถมองเห็นสีบางสีได้ เนื่องจากความผิดปกติในเซลล์รับแสงในดวงตา ซึ่งอาจเกิดจากพันธุกรรมหรือโรคต่างๆ การบอดสีมีหลายประเภท และในบางกรณี สามารถใช้แว่นตาหรือเทคโนโลยีบางอย่างเพื่อช่วยให้การมองเห็นสีดีขึ้น แผ่นกรองแสงสีทำหน้าที่ในการกรองแสงที่มีความยาวคลื่นเฉพาะ แล้วอนุญาตให้แสงที่ต้องการผ่านไป โดยแผ่นกรองสีสามารถใช้ในหลากหลายด้าน เช่น การถ่ายภาพ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ และการออกแบบแสงในงานต่างๆ การผสมแสงสีคือกระบวนการที่ใช้ในการผสมแสงที่มีสีต่างๆ เช่น แดง เขียว และน้ำเงิน เพื่อลงตัวเป็นสีใหม่ โดยที่การผสมแสงทั้งหมด 3 สีนี้จะได้แสงสีขาว การผสมแสงสีหลักต่างๆ เช่น การผสมสีแดงกับเขียวจะได้สีเหลือง การผสมแสงสีนี้สามารถพบได้ในอุปกรณ์ต่างๆ เช่น จอแสดงผลและการแสดงแสงในงานต่างๆ การผสมสารสี คือการผสมสีจากสารที่มีการดูดซับแสงบางส่วน และสะท้อนแสงที่เหลือทำให้เกิดสีใหม่ โดยมีสีหลัก 3 สีคือแดง เหลือง และน้ำเงิน ซึ่งการผสมสีเหล่านี้จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป เช่น การผสมแดงกับเหลืองจะได้สีส้ม การผสมสารสีทั้งหมด 3 สีจะได้สีดำ การมองเห็นสีของวัตถุภายใต้แสงสีต่างๆ เกิดจากปฏิกิริยาของแสงที่ตกกระทบบนวัตถุ โดยแสงที่สะท้อนจากวัตถุจะเป็นสีที่เราเห็น แสงแต่ละสีจะทำให้วัตถุสะท้อนสีที่แตกต่างกันออกไป โดยหากแสงที่ใช้มีสีที่ไม่ตรงกับสีของวัตถุ วัตถุจะดูมืดและไม่ชัดเจน การนำไปใช้ประโยชน์ของสารสีและแสงสี สารสีและแสงสี มีการใช้งานอย่างกว้างขวางในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในงานพิมพ์ การออกแบบกราฟิก เทคโนโลยี การแสดงผล การตกแต่ง การศึกษา รวมไปถึงการใช้ในการแพทย์ การสื่อสาร และความบันเทิง การเข้าใจและการใช้หลักการของการผสมสี ทั้งจากสารสีและแสงสี เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างและสื่อสารสีในวิธีต่าง ๆ ที่เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละด้าน